สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเจอกับหยินอีกคลิปหนึ่งนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นสอนการทำเทคนิคหน้าเรียวกันนะคะ อุปกรณ์ก็คือเจ้าตัว GS Spa นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยสำหรับเพื่อนๆที่มีแล้วยังใช้ไม่ครบฟังก์ชันนะคะ ก็สามารถใช้เทคนิคนี้ไปใช้ได้ หรือสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่มีนะคะ ขอแนะนำตัวนี้เลยค่ะว่าสามารถช่วยปัญหาหน้าหรือว่าได้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าของเราได้เลยนะคะ ในเครื่องเครื่องเดียวคุ้มมากเลยนะคะ เครื่องตัว GS Spa หรือว่า galvanic spa ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวที่มี option ถึง 4 option เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวทำที่หน้านะคะ ตัวนี้สำหรับลบร่องรอยลึกร่องแก้มใต้ตาหรือว่าหน้าผากนะคะ กับอีกตัวหนึ่งค่ะ กระชับสัดส่วนนะคะ ต้นแขนต้นขาหน้าท้อง หน้าท้องลายหย่อนคล้อยก็ช่วยได้นะคะ หรือว่าลดเซลลูไลท์นะคะ ตัวนี้ หัวหวีนะคะสำหรับคนที่ผมร่วงง่ายแล้วก็รากผมไม่แข็งแรงนะคะ แต่วันนี้อย่างที่บอกก็คือจะมาสอนเทคนิคนะคะ การทำหน้าเรียวก็จะใช้2หัวนี้นะคะ เดี๋ยวไปทำความสะอาดหน้าแล้วก็จะมาแนะนำเทคนิคกันนะคะ โอเคค่ะทำความสะอาดหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้หน้าสดๆแบบนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยอุปกรณ์ก็คือตัวเจลค่ะ ตัวนี้จะช่วยสลายไขมันบนใบหน้าเรานะคะ ที่จะทำให้หน้าเราเรียวได้นะคะ แล้วก็สปานะคะ ก็เปลี่ยนหัวเป็นหัวคลื่นตัวนี้นะคะ ฟังก์ชันก็จะเป็นเบอร์นะคะ4นะคะ เรามาดูกันเลยว่าทำยังไงนะคะ เจลนะคะก็จะใช้ประมาณนี้นะคะ แบบบีบให้ดู เห็นไหมเนี่ย โอเคนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ ก่อนทำนะคะก็จะใช้ตัว NAPCA Mist นะคะ ตัวนี้นะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ โอเคทำได้เลยนะคะ กดไปเป็นฟังก์ชันที่ 4 นะคะ โอเคค่ะ เริ่มต้นนะคะ อย่างที่บอกก็คือตัวนี้จะสลายไขมันบนใบหน้านะคะ ลูดไปเลยนะคะ แล้วก็หยุดที่ต่อมน้ำเหลืองบนใบหน้าเรานะคะหยุดสักครู่หนึ่งนะคะ พอเครื่องเนี่ยให้สัญญาณดังติ๊ดปุ๊บ ก็ขยับไปหลังหูเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นวิธีการของการกระตุ้นนะคะ ต่อมน้ำเหลืองของเรานะคะ ทำแบบนี้เนี่ยซ้ำ 2-3 ครั้งนะคะ โดยใช้สัญญาณตัวสปาเนี่ยเป็นตัวเขาเรียกเคลื่อนตัวหรือว่าขยับตัวหัวสปานะคะ โอเค 2-3 ครั้งไปแล้วนะคะทีนี้เนี่ยพอเราจบตรงนี้ปุ๊บนะคะ เราก็จะเลื่อนนะคะ มาที่ตรงคาง แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ใต้คางของเราเนี่ยจะมีต่อมน้ำเหลืองอยู่นะคะ เราต้องกระตุ้นมันก่อนนะคะ แล้วก็ นวดนะคะ ต่อมน้ำเหลืองเนี่ยทำไมถึงต้องกระตุ้นนะคะ ตรงนี้จะเป็นต่อมที่ช่วยในเรื่องของการกำจัดของเสียของร่างกายนะคะ ก็คือเจ้าตัวไขมันที่เรากำลังจะรีดออกไปนี้เองนะคะ โอเคค่ะ เมื่อกี้เครื่องกระพริบแสดงว่ามือเราอ่ะมันยังเปียกไม่พอนะคะ ก็ตอนนี้ปรับแล้วนะคะ โอเค ทำแบบนี้ 2-3 รอบเช่นกันนะคะ พอเรากระตุ้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มตรงนี้เลยนะคะ เริ่มที่คางค่ะ นะคะ รูดขึ้นไปค่ะนะคะ ทำแบบนี้นะคะ 2-3 ครั้งนะคะ ต่อไปค่ะ เริ่มที่ร่องแก้มนะคะ ใช้แรงนิดนึงนะคะ ในขณะที่ทำเนี่ยเครื่องก็จะดังตลอดทุกๆ10 วินาทีนะคะ ใต้ตาค่ะ ดันค้างไว้ได้นะคะสำหรับคนหนังตาหย่อนหนังตาคล้อยนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดเวลา 5 นาทีในโบทเบอร์ 4 นะคะ พอเราเดรนไขมันไปแล้วเนี่ยตามจังหวะนะคะ ริ้วรอยหน้าทวนอีกทีนะคะ ตรงคางค่ะ แล้วก็ร่องแก้ม นะคะ แล้วก็ใต้ตา พอเราเดรนเสร็จนะคะ เราจำเป็นนะคะที่จะต้องลากลงมานะคะ แล้วก็ ผลักตัวไขมันเนี่ยให้ลงไปที่ใกล้ต่อมน้ำเหลืองให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าไขมันตัวนี้จะถูกกำจัดได้โดยต่อมน้ำเหลือง ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนหมดเวลา 5 นาทีเครื่องจะดังตีดตีดแล้วก็หมดเวลานะคะ เราก็ล้างน้ำสะอาดได้เลยนะคะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาต่อด้วยตัวเจลทำสปาหน้านะคะ ตัวนี้นะคะสองตัวนี้นะคะ เจลสายดีท็อกแล้วก็เจลฟ้าจะเป็นตัวบำรุงนะคะ ตัวหัวก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ฟังก์ชันที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์ 1นะคะ แล้วก็เบอร์ 2นะคะ เรามาดูวิธีการกันนะคะ ก่อนจะทำนะคะ ก็ขออธิบายตัวเจล2ตัวนี้นะคะ ว่าเขาสัมพันธ์กันยังไงนะคะ ตัวเจลตัวแรกที่เราทำเนี่ยก็จะเป็นตัวเจลดีท็อกนะคะ จะเอาสิ่งสกปรกไม่ว่าจะเป็นสารสเตียรอยด์นะคะ เครื่องสำอางหรือว่าจะเป็นอะไรก็ได้นะคะ ที่อุดตันอยู่ในรูขุมขนเราเนี่ยออกไปนะคะ พอออกไปแล้วเนี่ยนะคะรูขุมขนเราก็จะสะอาดค่ะ พร้อมที่จะรับสารบำรุงตัวต่อไปก็คือตัวเจลสีฟ้านะคะ ตัวเจลสีฟ้าเนี่ยจะมีวิตามินถึง 32 ชนิดเลยนะคะ แตกต่างจากในคลินิกแน่นอนเพราะว่ามีถึง 32 ชนิดเลย หน้าเราจะวิ้งมีออร่าได้เลยนะคะ แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือ นอกจากการทำสปาหน้าเราสุขภาพดีแล้วก็ได้สารบำรุงแล้วนะคะ เราจะยังได้เรื่องของหน้าเด็กค่ะ เพราะว่ามีเทคโนโลยี Age Lock คือการย้อนวัยลงลึกระดับยีนเลย ยิ่งทำยิ่งหน้าเด็กนะคะ โดยตัวเจลเนี้ยจะออกแบบมาให้ใช้กับตัวเครื่องเท่านั้นนะคะ ย้ำนะคะ ออกแบบมาให้ใช้กับตัวเครื่องเท่านั้นนะคะ แล้วเวลาใช้นะคะ 1 ครั้ง 1 คู่ 1 คนไม่แบ่งกันนะคะ แล้วก็ใช้ให้หมดใช้แล้วเนี่ยคู่แบบนี้ก็ทิ้งเลยนะคะ ไม่เก็บนำมาใช้เพราะว่านะคะ ทางบริษัทบอกว่าตัวคู่นี้ให้ประสิทธิภาพหน้าเราอ่ะจะดี 100% เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราใช้ไม่หมดก็แสดงว่าไม่ได้ประสิทธิภาพถึง 100% นะคะ โอเคค่ะ เรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะคะ ก่อนอื่นก็ลงตัวเจลค่ะ อย่างที่บอกก็คือตัวใสเนี่ยนะคะทำครึ่งหลอดเกลี่ยครึ่งหน้าก่อนนะคะโอเค เกลี่ยแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาทำกันเลยนะคะ โอเค เริ่มทำกันเลยค่ะ กดไปที่เบอร์1นะคะ เป็นการดีท็อกใบหน้านะคะทำยังไง เมื่อกี้เกลี่ยครึ่งหน้าก็ซีกหนึ่งเลยนะคะ ตั้งแต่หน้าถึงคอเราเลยนะคะ วิธีการทำแตะ นี่ เราจะได้ยินเสียงเครื่องสปานะคะ ดังติ๊ดแสดงว่าเขาทำงานนะคะ แล้วเครื่องสัญญาณตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่บอกว่าสปากำลังทำงานอยู่นะคะ จะใส่ตัว moisture mist ก็ได้นะคะ หรือว่าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ช่วยทำให้ตัวเจลไหลลงสู่หน้าดี เมื่อกี้หินใส่ไปแล้วนะคะ โอเค แต่ต้อง make sure นะคะว่ามือที่สัมผัสไปที่แผ่นโครเมียมตัวนี้ต้องเปียกนะคะ เพื่อสื่อให้คลื่น galvanic เนี่ยผ่านจากตัวเครื่องเข้ามาที่ตัวเรานะคะพอเครื่องติดปุ๊บหยินจะใช้สัญญาณนี้ในการขยับบริเวณค่ะนะคะ ขยับไปเรื่อยๆนะคะ ตามกล้ามเนื้อหน้าเราขึ้นไปนะคะ จากคางเมื่อกี้มาที่ร่องแก้มแล้วนะคะ สามารถลบร่องแก้มได้นะคะสำหรับคนมีร่องแก้มเยอะ แล้วก็ใต้ตาค่ะนะคะ ลูดไปแล้วก็ค้างไว้ก็ได้นะคะ หน้าผากก็ขึ้นลงสลับฟันปลาแบบนี้นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะมาที่จมูกค่ะ เทคนิคดีๆสำหรับคนอยากมีสันจมูกชัดๆนะคะ ลูบไปแบบนี้ค่ะนะคะ นี่นะคะ รับรองค่ะ สันจมูกแบบชัดเป๊ะเวอร์มากนะคะพอตรงนี้เสร็จนะคะ เราจะเลื่อนมาที่คอนะคะ หน้าตึงคอต้องตึงนะ หน้าตึงไม่ใช่คอเหี่ยวนะ ทำแบบนี้นะคะ ดีท็อกเนี่ย2 นาทีจะเน้นให้ทั่วหน้านะคะ พอจบแล้วเนี่ยเครื่องจะดังติ๊ดติ๊ดนะคะ เมื่อกี้ตอนเครื่องทำงานเนี่ยเราสังเกตไหมคะพอเราแตะหน้าปุ๊บเครื่องจะดังติ๊ด ถ้าเครื่องดังติ๊ดเดียวนะคะแสดงว่าหน้าเราเนี่ยแห้งนะคะแต่ถ้าเครื่องดัง2ติ๊ดแสดงว่าหน้าเราเนี่ยเริ่มมีความชุ่มชื้นบ้างนะคะแต่ถ้าเครื่องดัง3ติ๊ดนะคะอันนี้คือหมดเวลานะคะแสดงว่าหน้าเราเนี่ยชุ่มชื้นดีมากนะคะเพราะฉะนั้นตัวเครื่อง galvanic ตัวเนี้ยเขาจะมีเขาเรียกโปรแกรมอัตโนมัติในการวัดนะคะผิวของเราได้เลยนะคะแล้วก็ปรับตัวคลื่น galvanic เนี่ยให้เหมาะกับหน้าเราของแต่ละคนเดี๋ยวเราไปล้างหน้าแล้วทำเจลที่2กันนะคะ โอเคค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาหยินลงเจลไว้แล้วนะคะครึ่งหน้าเหมือนกันค่ะเจลสีฟ้านะคะครึ่งหลอดครึ่งหน้านะคะแล้วก็ใช้โหมดตัว2นะคะเวลาทำเนี่ยนะคะก็จะนะคะ make sure นะคะว่า หน้าเราชุ่มชื้นพออาจจะใช้ตัว NAPCA Mist Moisture สูตรน้ำนะคะแล้วก็มือเราเนี่ยอย่างที่บอกมือหยินนะหยินจะถนัดเปียกเจลนะคะเพื่อเป็นสื่อคลื่น galvanic นะคะแล้วก็กดไปที่เบอร์2ค่ะนะคะ โอเคค่ะเริ่มทำกันเลยนะคะเบอร์2ค่ะนะคะ เห็นไหมคะเมื่อกี้ดังติ๊ดเดียวแสดงว่าหน้าหยินเนี่ยนะคะก็จะออกเป็นคนผิวแห้งแล้วก็แพ้ง่ายค่ะ เหมือนกันค่ะเริ่มจากที่คางนะคะแล้วก็ไปที่ร่องแก้มค่ะทำแบบนี้นะคะ ไม่ต้องทำแรงมากนะคะเพราะว่าผิวพรรณเราเนี่ยบอบบางนะคะทำมากๆเนี่ยอาจจะระคายเคืองนะคะหรือว่าถูที่ใดซ้ำๆจนแบบเจลแห้งอย่างเงี้ยค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่บอกคือเจลอ่ะต้องใช้ให้แบบครบนะ เมื่อกี้ย้อนไปนะคะตัวเจลแรกเนี่ยจะเป็นเจลใสใช่ไหมคะเขาเนี่ยจะมีประจุหนึ่งนะคะก็คือประจุลบเข้าไปห่อหุ้มสิ่งสกปรกไม่ว่าจะเป็นสารสเตียรอยด์หรือว่าสิ่งอุดตันต่างๆนะคะบนใบหน้าเรานะคะ พอเขาไปห่อหุ้มแล้วเนี่ยอย่างที่บอกคือนะคะ เรานะคะก็จะต้องใช้เจลสีฟ้านะคะเข้าไปดึงตัวสิ่งสกปรกนี้ออกมานะคะพอไปดึงเสร็จปุ๊บในขณะเดียวกันนะคะตัวเจลที่เป็นบวกอ่ะเขาเจอกันเขาก็จะผลักกันเข้าไปบำรุงค่ะแล้วก็ย้อนวัยให้หน้าเราเรียวนะคะอย่างที่บอกวิธีการทำอะค่ะจะเป็นวิธีการทำแบบเดิมซ้ำๆนะคะแต่ทีเนี้ย นะคะอย่างที่บอกนะคะเราสามารถนะคะที่จะ เขาเรียกว่ายกกระชับหรือเน้นนะคะ บริเวณใบหน้าเราได้เพราะว่าเครื่องสปาตัวนี้อย่างที่บอกเป็นสปานะคะสปาได้ที่บ้าน10 นาทีทำสัปดาห์ละ 1-2 ครั้งบ่อยไปก็ไม่ดีนะคะเพราะว่าหน้าเราเนี่ยเขาจะต้องการพักนะคะแล้วก็ผลัดเซลล์ผิวอย่างเป็นธรรมชาตินะคะใครบอกว่าทำเยอะๆบ่อยๆดีเนี่ยก็บางคนอาจจะดีถ้าหน้าแข็งแรงนะคะแต่ถ้าบางคนเนี่ยหน้าไม่แข็งแรงหญิงไม่แนะนำเลยนะคะสัปดาห์หนึ่งทำ 1-2 ครั้งก็พอนะคะเปลืองเจลค่ะนะคะโอเคจมูกนะคะอย่าลืมเน้นนะคะแบบนี้นะคะ ตัวเจลบำรุงเนี่ยจะใช้เวลา 3 นาทีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนแรก 2 นาทีนะคะ ขั้นตอนที่ 2 3 นาที ก็จะรวมกันเป็นทั้งหมดทั้งใบหน้าเลย ถ้าเราทำซีกซ้ายแล้วก็ซีกขวาเนี่ยก็คือจะเป็นทั้งหมด 10 นาทีนะคะ 1 สัปดาห์ทำ 1-2 ครั้งไม่ยากเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปล้างหน้านะคะ แล้วก็มาดูผลลัพธ์กันนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะสำหรับการทำ galvanic spa หรือว่า GS Spa นะคะทำหน้าข้างเดียวนะ ไม่ได้ทำสองข้างนะคะ เรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่า นะคะ หน้าข้างหนึ่งอ่ะจะยกไปเลย นะคะ มุมปาก เห็นไหมคะว่ามุมปากด้านเนี้ยยกไปเลยนะคะ แล้วก็ใต้ตา ดีขึ้นนะคะ ก็คือ ตาโตขึ้น นี่ยกขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวคิ้วเนี่ยก็จะยกขึ้นด้วยเพราะตาเราโตขึ้นเมื่อกี้ดันตาขึ้นนะคะ ทีเนี้ยเจ้าตัว GS Spa ร่องแก้มเห็นชัดเลยอะหายไป นี่มีอยู่นิดนึงนะคะ อันนี้หยินใช้ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่ค่อยน่ามีริ้วรอยสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่านะคะสำหรับตัว GS Spa เนี่ยพอเราใช้เสร็จแล้วนะคะ ตัวหัวเนี่ยเรากดตรงนี้ค่ะออกนะคะ แล้วก็ล้างน้ำสะอาดเช็ดให้แห้งนะคะ ล้างน้ำสะอาดเช็ดให้แห้งแล้วก็ผึ่งนะคะ ให้แห้งนะคะ แล้วค่อยเก็บนะคะ จะดีที่สุดนะคะ แล้วก็เจ้าตัวเครื่องเนี่ยนะคะ ใช้ผ้าหมาดๆเช็ด แล้วก็ใช้ผ้าแห้งเช็ดนะคะ แล้วคำเขาเรียกข้อเสนอแนะดีกว่านะคะ ไม่นำเครื่องกาวานิกนะคะ ทิ้งไว้ในห้องน้ำนะคะ เพราะว่าห้องน้ำมันชื้นนะคะ อาจจะทำให้เครื่องเนี่ยมีปัญหาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอผึ่งไว้แห้งแล้วเนี่ยเก็บเข้านะคะ ถุงที่เขามีให้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรารู้ตัวว่าเราเนี่ยไม่ได้ใช้เป็นระยะเวลานานๆเนี่ยให้เราแบบว่า ถอดถ่านนะคะ ที่ก้นอย่างเงี้ยค่ะ ออกเลยนะคะ ก็จะเป็นการถนอมเครื่องให้เขาอยู่กับเรานานๆนะคะ เจ้าตัว galvanic spa เนี่ยเครื่องตัวนี้หยินใช้มา 7 ปีละนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่พังแน่นอนนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องที่เครื่องเดียวควรจะมีไว้นะคะ ใครก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะ แล้วเดี๋ยวนะคะคลิปหน้านะคะ หยินจะมาสอนเทคนิคการลดต้นแขนต้นขาหน้าท้องนะคะ เรามาดูดีกว่านะคะว่าเครื่องถัดไปของ nuskin น่ะหรือว่าตัว GB Spa เป็นยังไงนะคะ แล้วเดี๋ยวกันเจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ